ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ก็ในคลิปนี้นั้นเรามาพูดถึงตัว MCU นะครับ ในบอร์ดแอร์ก็จะมี MCU เหมือนกันนะครับ หรือ Microcontroller นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบอร์ดด้านนอกนะครับ บอร์ดแอร์ Inverter ด้านนอกก็จะมี MCU เหมือนกันนะครับ ตัว MCU นั้นก็ย่อมาจากตัว Microcontroller Unit นะครับ หรือที่เราเรียกติดปากว่า Microcontroller นั่นเองนะครับ โดย MCU นั้นก็จะทำหน้าที่นะครับเหมือนคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับ ซึ่ง Microcontroller Unit นะครับหรือ MCU นั้นจะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตามที่ผู้สร้างหรือผู้พัฒนาเนี่ยได้เขียนโปรแกรมหรือตั้งไว้นะครับ โดยจะเขียนโปรแกรมนะครับ ให้สามารถทำงานได้หลายอย่างนะครับ โดยหลักการทำงานของ MCU นั้นนะจะทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจะคอยประมวลผลคำสั่งนะครับที่เข้ามานะครับ ก่อนที่จะนำคำสั่งที่ประมวลผลเนี่ยแล้วส่งไปยังอุปกรณ์เป้าหมาย นั้นๆ ตามคำสั่งต่อไปนะครับ ซึ่งตัว MCU ในบอร์ดแอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีหน้าที่ในการ ประมวลผลคำสั่งนะครับ ประมวลผลคำสั่งต่างๆนะครับ ก่อนที่จะนำคำสั่งที่ประมวลผลได้เนี่ย ส่งไปที่ IPM module นะครับ แล้วก็ให้ IPM module เนี่ยทำงานตามคำสั่ง ของตัว Microcontroller นะครับ ซึ่งตัว Microcontroller นั้นก็จะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญหลักๆ ก็คือตัว แรกก็คือตัว CPU นะครับ ตัว CPU ก็คือตัวประมวลผลกลางหรือประมวลผลหลักนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ หน่วยความจำ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนพอร์ตหรือการเดินทาง หรือพูดง่ายๆก็คือตัว Input Output นั่นเองนะครับ ส่วนที่ 4 ก็จะเป็น bus หรือเส้นทางข้อมูลนะครับ ส่วนที่ 5 ก็จะเป็นสัญญาณนาฬิกานะครับ ตัวสัญญาณนาฬิกาหรือ clock นะครับ ก็จะคอยควบคุมการทำงานของ MCU ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้า clock มีความถี่สูงนะครับ ก็จะส่งผลให้การทำงานของ MCU นั้นเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับเราก็จะมาดูการทำงานของตัว IPM module นะครับ ซึ่งตัว IPM module เนี่ย มันก็จะมีหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ตัดต่อไฟแล้วก็จ่ายไฟไปที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ให้ทำงานนะครับ ซึ่งภายใน IPM module เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย IGBT นะครับ ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ หรือ 6 ตัวนะครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ IGBT นะครับ นี่ก็คือ IGBT นะครับ 3 4 5 6 นะครับ 6 ชุดนะครับ มีหน้าที่ในการสวิตช์ IGBT ก็มีหน้าที่ในการสวิตช์อะไร สวิตช์ตัดต่อไฟนะครับ ไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนที่ว่า IGBT เนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไรนะครับ มันมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับสำหรับ IGBT นะครับ ซึ่ง IGBT นั้นมันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ขานะครับ ขาแรกก็คือขา gate ขาที่ 2 ก็คือขา collector นะครับ ขาที่ 3 ก็คือขา emitter จะสังเกตได้ว่า IGBT นั้นมันนำข้อดีของ MOSFET แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์มาผสมกัน ให้เป็นตัว IGBT ตัวนี้นะครับ โดย MOSFET นั้นนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ก็คือขา gate ขา drain แล้วก็ขาซอสนะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์นะครับ มันก็จะมี 3 ขาเหมือนกันนะครับ ก็คือขา B ขา B นะครับ ตรงนี้เป็นขา B ขาที่ 2 เป็นขา collector ขาที่ 3 ก็เป็นขา emitter นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันนำข้อดีด้าน Input นะครับ ก็คือขา G เนี่ยของ MOSFET เนี่ยมาใช้นะครับ มาใช้ตรงนี้นะครับ แล้วมันเอาคุณสมบัติข้อดีด้าน Output คือด้าน Output ของทรานซิสเตอร์นะครับ มารวมกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันนำข้อดีของทรานซิสเตอร์และก็ MOSFET มารวมกันนะครับ มารวมกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่ากลายมาเป็นขากลายมาเป็น 3 ขานะครับ ขา gate ขา collector แล้วก็ขา emitter พูดง่ายๆคือขา G ขา gate แล้วก็ขา C ขา E นะครับ โดยหลักการทำงานของ IGBT นั้นก็จะทำงานเหมือนกับทรานซิสเตอร์แล้วก็ MOSFET นะครับ จะทำงานคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเมื่อนำคุณสมบัติข้อดีของทั้ง 2 ตัวเนี่ยมารวมกันแล้วนะ IGBT นั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์กำลังที่ควบคุมการเปิดปิดกระแสไฟฟ้าด้วยแรงดันไฟฟ้าเช่นเดียวกับ MOSFET กำลังนะครับ แล้วก็ IGBT ก็จะเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์กำลังที่ทำงานในย่านความถี่ที่สูงกว่าทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็แต่ก็จะทำงานต่ำกว่า MOSFET นะครับ ในส่วนชุดการทำงานของ IGBT นั้นนะครับ มันก็จะมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับ ครับ นี่ ไดโอดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ทุกตัวของชุด IGBT นะครับ โดยไดโอดตัวนี้มันก็จะมีหน้าที่ ป้องกันไม่ให้กระแสไหลกลับนะครับ เมื่อ IGBT เนี่ยสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ไปที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เมื่อมันสวิตช์เปิดปิดไฟไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วเนี่ย ไดโอดเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ ป้องกันกระแสไฟในการไหลกลับ นะครับ ฉะนั้น ชุดของ IPM module นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีแค่ IGBT จำนวน 6 ชุดนะครับ IGBT จำนวน 6 ชุด ต่อไปเราไปดูในส่วนของ IPM module นะครับ การทำงานของ Inverter นะครับ ซึ่ง ในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่การออกแบบของแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อนะครับ ซึ่งบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัว Inverter หรือ IPM ตัวเดียว นะครับ แล้วแยกออกระหว่างตัว PFC นะครับ ตัววงจร Rectify นะครับ ออกมาต่างหากนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นนะครับ ตัว IPM module นะครับ ก็รวมวงจร PFC เข้าด้วยกัน มีวงจร PFC แล้วก็ตัว Inverter เข้าร่วมกัน หรือตัว IPM ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แล้วแยกวงจร Diode Bridge Rectify ออกมาต่างหาก วงจร Rectify ก็คือวงจร เรียงกระแสนะครับ ที่ แปลงสัญญาณไฟ AC เป็นสัญญาณไฟ DC นะครับ แต่ในส่วนของตัว PFC นะครับ PFC ตัวนี้นะครับ ซึ่ง PFC นั้นตัวที่ใช้ในการบูตก็คือตัว IGBT นั่นเองนะครับ โดย PFC เนี่ยมันมีหน้าที่ในการ boost ไฟนะครับ แล้วก็รักษาแรงดันไฟให้คงที่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในวงจรภาคการจ่ายไฟที่มีแรงดันนะครับ มักจะเป็นแรงดันที่ 400 โวลต์ DC นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรนั้นด้วยนะครับ แม้ว่าแรงดันไฟฟ้า Input เนี่ยปกติแล้วจะอยู่ที่ 200 โวลต์ AC นะครับ จะตกลงมาหรือไฟตกพูดง่ายๆ เมื่อไฟตกเนี่ย วงจร PFC เนี่ยก็จะรักษาแรงดันไฟอยู่ให้คงที่เหมือนเดิม อย่างเช่นว่า เขาออกแบบวงจร PFC เนี่ยให้รักษาแรงดันไฟอยู่ที่ 400 โวลต์ DC เมื่อไฟจ่ายเข้ามาเนี่ย ไฟ 220 โวลต์ AC เนี่ยเกิดไฟตกไปที่ 90 โวลต์ AC แรงดันไฟที่ผ่านวงจร PFC เนี่ยตัวนี้เนี่ยครับ มันก็ยังไม่ลดลงนะครับ มันก็ยังรักษาแรงดันไฟให้เหมือนเดิม พูดง่ายๆก็คือรักษาระดับแรงดันไฟให้คงที่ นะครับสำหรับวงจร PFC นะครับ และวงจรตัวเนี้ย บางรุ่นบางยี่ห้อก็มารวมกับ IPM โมดูลนะครับ ให้เป็นอยู่ในโมดูลเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็แยกวงจรเรียงกระแสออกไป นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เป็นวงจร PFC นะครับ อันนี้ก็จะเป็น IGBT ต่อมาก็จะเป็น ไดโอดบิด นะครับ มันก็จะ boost ไฟนะครับ boost ไฟไปที่ IPM โมดูลนะครับ IPM โมดูลก็จะมี IGBT ทั้งหมด 6 ตัว 6 ชุดนะครับ 6 ตัว 6 ชุด มันก็จะมีหน้าที่ในการสวิตช์ไฟเปิดปิดไฟส่งไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำงาน นะครับ สำหรับ IPM โมดูลนะครับ วงจรการทำงานของมันนะครับที่รวมเอากับวงจร PFC เข้าด้วยกัน ก็จะมีลักษณะเป็นอยู่ในโมดูลเดียวกันเลยนะครับ ในโมดูลเดียวกันเลย จะมีวงจร PFC อยู่ในโมดูลตัวเดียวกัน นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือ ก็จะเป็น IGBT 6 ตัวนะครับ 6 ชุดนะครับ อีกชุดหนึ่ง IGBT อีก ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็น PFC นะครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ตัว IPM โมดูลเนี่ย มันจะรวมเอาตัววงจรเรียงกระแสเนี่ยเข้ามาด้วย ตัวนี้คือวงจรเรียงกระแสนะครับ ไดโอดทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เป็นวงจรเรียงกระแสอยู่ในโมดูลเดียวกันเลย แล้วก็มี PFC ก็อยู่ในโมดูลเดียวกันเลย นะครับ เป็นบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ สรุปก็คือนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ทำหน้าที่ประมวลผล ออกคำสั่งนะครับ รับคำสั่งมาแล้วก็ออกคำสั่งประมวลผลไปยัง IPM โมดูลนะครับ IPM โมดูลก็จะประกอบไปด้วย IGBT จำนวน 6 ชุดนะครับ ซึ่ง IGBT นั้นนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการสวิตช์นะครับ เปิดปิดตัดต่อไฟนะครับ ไปยังที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ IPM module นะครับ ก็มีในส่วนของ ไดโอดด้วย อยู่ในชุดเดียวกันนะครับของ IGBT ในการวัดดีเสียนะครับ เราก็จะมาต่อกันในคลิปหน้า แต่ผมจะเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าการวัดดีเสียเนี่ยมันวัดยังไงนะครับ คือการวัดดีเสียก็คือการวัดตัว IGBT นั่นเองว่ามันเสียไหม แล้ววัดดีเสีย IGBT เนี่ยวัดยังไง ก็คือวัดดีเสียของ MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์นั่นเอง ก็เพราะว่าตัว IGBT เนี่ยมันเอาคุณสมบัติของ MOSFET และทรานซิสเตอร์รวมกันนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนั้นผมก็ได้แนะนำในการวัดดีเสีย MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเบื้องต้นนะครับในการวัดดีเสีย แล้วก็ในคลิปหน้าเราก็มาฝึกปฏิบัติกันนะครับ ว่าวัดกันยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในการวัดดีเสีย เราจะเริ่มวัดที่ขา U ขา V นะครับ ขา W ที่ต่อไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ที่ต่อไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ โดยวัดเทียบนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัดเทียบกับอะไร วัดเทียบกับ ground นะครับ ground วัดเทียบกับ ground นะครับ แล้ว ground มันอยู่ขาไหนนะครับ ยกตัวอย่างมานี้ก่อน ยกตัวอย่างเอาขา U ขา U ก่อนนะครับ ขา U มันมานี่นะครับ ขา U มานี่นะครับ ไล่มาไล่มานะครับ มานี่ ก็มาเจอที่ไดโอด นั่นเจอไดโอด แสดงว่าเราวัดไดโอดนะครับ การวัดไดโอดผมได้แนะนำไปแล้วคือ bias ตรงจะขึ้น bias กลับคือไม่ขึ้น เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้กาวมันอยู่ตรงไหน ก็ตรงต่อมาที่ไดโอดมานี่นะครับ มานี่กาว สรุปง่ายๆก็คือเป็นการวัดเทียบกาวนะครับ ระหว่างขา U ขา V ขา W นะครับ แล้วเป็นการวัดภายใน IGBT หรือวัดไดโอดนะครับ โดยเทียบกาวนะครับ วัดขา U ขา V ขา W เทียบกาวนะครับ เข็มจะขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง ก็คือถ้า bias ตรงที่ไดโอดเข็มจะขึ้น ถ้า bias กลับที่ไดโอดเข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็สำหรับการวัดดีเสียนะครับของ IPM module นะครับ เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ